สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง CHOK gaming Thailand นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้รับงานนะครับ ไปยกไม้ให้คุณลุงนะครับผม เมื่อกี้คุณลุงข้างบ้านโทรมานะครับ ให้ไปยกไม้ให้นะฮะ พอดีลุงแกจะเอาไปทำเป็นโต๊ะนะครับผม เอาไปทำเป็นโต๊ะ ไม้ก็ประมาณ 6-7 ท่อนนี่แหละครับผม ไม่เยอะนะครับ พอดีวันนี้ไม่มีงานนะครับ ก็เลย จะไป ยกให้คุณลุงนะครับ ไปครับผม เดินทางครับ เดี๋ยวคุณลุงรอนานนะครับผม เดี๋ยวคุณลุงแกรอนาน ตรงที่ไปยกก็ไม่ไกลจากบ้านนะครับผม ใกล้ๆครับ ใกล้ๆ ไม่ไกลนะครับ ตรงที่ยกก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับผม ผมจะถอยขึ้นไปนะทุกคน ไม่รู้จะถอยขึ้นได้หรือเปล่านะ ลองถอยขึ้นดูครับผม ก็จะจอดประมาณนี้นะทุกคน เปิดฝาท้ายลงก่อนแล้วก็ ไม่ใช่ดิ เราก็จะทำการยกนะทุกคน ถ้าผมขับไม่เซียนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคนพอดีเพิ่ง มาหัดเล่นใหม่นะ สำหรับใครที่มีคำแนะนำดีๆก็แนะนำมาได้นะครับผม มือใหม่หัดขับนะฮะ มือใหม่หัดขับ ไม้แค่นี้ลุงแกจ้างแพงมากนะทุกคน ลุงแกบอกว่าเอาไปเลยนะฮะ 15,000นะลุงแกจ้างผมมา จ้างแพงขนาดนี้ใครมาก็บ้าแล้วนะทุกคน มายกแค่นี้จ้าง 15,000ไม่ได้หาง่ายๆนะ ผมพูดผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ได้ ลงคลิปนะครับผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะพอดีมันไม่ค่อยว่างนะทุกคน คลิปหน้านะครับผมก็จะแจกเป็นแต่สามช่านะครับ สำหรับใครที่อยากได้แต่สามช่าก็รอ ติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับ ในคลิปต่อไปผมจะแจกเป็นแต่สามช่านะทุกคน รอติดตามรับชมได้เลยนะครับ คาดว่าหลังจากคลิปนี้นะ ตอนนี้ก็ได้ยก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่อย่าไปบ้านคุณลุงกันนะครับทีนี้ ไปครับเดินทางไปบ้านคุณลุงกันครับทีนี้ เอ้าไหนบอกว่ามาบ้านวะทำไมให้มาลงตรงนี้วะ คุณลุงนี่ ตอนโทรไปบอกให้มายกเอาไปไว้ที่บ้าน แต่พอยกเสร็จ ให้เอามาที่โรงงานเฉยเลยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้เสียงแตรสามช่านะครับก็รอ คลิป ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะทำ เป็นคลิปแจกอยู่นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม